เมียแท็ค ภรัณยู น้ำตาจะไหล จ่ายค่าเทอมลูก หกหมื่น ได้คืน สองพัน สถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดหนัก ทำให้เด็กไทยจำนวนมากต้องเรียนผ่านออนไลน์กันเพียบ ซึ่งตามมาด้วยปัญหามากมายสารพัด ทำให้ล่าสุด เบลล์อดิราภ์ เองตระกูล ภรรยาของนักแสดงหนุ่ม แท็ค ภรัณยู โรจนวุฒิธรรม ออกมาเขียนระบายความในใจกับค่าเทอมของลูกชาย อย่างน้องภารัณ โดยเบลระบุว่าจ่ายค่าเทอมไป หกหมื่น บาท เจอโควิด กระทรวงศึกษาบอกให้คืน สองพัน บาทถ้วน โรงเรียนก็ซื่อตรงมากๆ คืนมาก่อน สองพัน ถ้วนเป๊ะ แต่ยังไม่มีพูดถึงว่าทางส่วนของโรงเรียนจะคืนให้เท่าไหร่ด้วยนะ แฮชแท็ก น้ำตาจะไหล แฮชแท็ก น้ำตาจะไหล แฮชแท็ก ถ้าเธอฮู้แล้วเธอจะจ่ายอยู่บอ แฮชแท็ก บ่เฮาบ่จ่ายบ่ได้ แฮชแท็ก ค่าเทอมต้องจ่ายล่วงหน้าก่อนแล้ว หลังจากที่โพสต์ถูกแชร์ออกไป ก็มีบรรดาแม่ๆผู้ปกครอง ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเพียบอาทิ ค่าเทอมแสนกว่า ค่าสองพี่น้องคงไม่ต้องคืนกระมังคะ เหมือนกันเด๊ะๆเลยค่ะ พอสอบถามไปทางโรงเรียน ครูก็ตอบแค่ค่ะค่ะ ค่าหนังสือยังไม่พอเลยแม่ ควรเอา สองพัน ไปซื้อไฟเซอร์มาฉีดให้เด็กดีกว่าไหม ไม่ใช่เงินคืนจากค่าเทอมด้วยนะคะ สองพัน บาทนี้ เป็นงบที่กระทรวงจัดสรรให้นักเรียนทุกคน